สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งก็ได้รับข่าวดีว่า มีผู้โชคดี ได้เปิดลุ้น ได้รายการที่ แลกรับทองคำปิดตาอุตโม ของหลวงพ่อสมัย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สร้างลุ้นเอาไว้ตั้งแต่ปีกฐินนะครับ ปี 2562 นะ ปีนี้เกือบ 3 ปี วันนี้เดือนกุมภาพันธ์ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2565 แล้ว จะครบกฐินปีที่ 3 แล้วนะครับ ก็ เพิ่งพบรายการลุ้นนะครับ องค์เดียวในรายการลุ้น ทั้งหมดเลยรายการ นี้มีแค่องค์เดียวนะครับ ก็ ของเรารายการลุ้นได้เท่าเทียมและไม่มีหมดอายุนะครับ ลุ้น พบเมื่อไหร่ก็นำมาแลกได้ทันทีนะครับ วันนี้ผู้โชคดีท่านอยู่กับเราแล้วครับ
อันนี้สอบถามครับจากเช่าไปประมาณกี่องค์ครับถึงได้
10 ลุ้นครับ
10ลุ้นเช่าไปนานหรือยังครับ
ครับ ก็ตั้งแต่เริ่มเปิดให้จองครับ
3 ปีที่แล้วโอ้ก็คือเก็บไว้ยังไม่ได้แกะถูกไหมครับ
ครับ ยังครับ
เพิ่งจะมาแกะ
ครับ
อะไรโดนใจให้เราไปแกะ
ก็ ไม่อะผมก็คือขายผมก็ปล่อยพระครับ
ครั้งนี้ครับหรือว่ายังไงครับ
วางตลาดนัดใครจะเอาบูชาก็คือบูชาไป
อ๋อ แต่ว่าอันนี้เป็นของเราที่เราแกะได้เองหรือว่าลูกค้าเราแกะได้
แต่อันนี้ ใช่ แกะได้เองครับมันเหลืออีก2
คืนกัน
องค์สุดท้าย
อ๋อเหลือ2องค์สุดท้ายก็ว่าเราแกะดู
ครับ ครับเลยแกะลุ้นดู
แล้วตอนที่แกะเราเจอข้อความเนี้ยครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็งงครับว่าเอ๊ะมันมีแลกทองคำได้ผมก็เลยโทรหาพวก <laughs> อยู่
อ๋อเช็คก่อนว่าได้จริงๆหรือเปล่าครับตอนนี้ทองคำอยู่ข้างๆแล้วเป็นไงครับองค์จริงสวยไหมครับ
ครับ ก็สวยครับ
เดี๋ยวชม
สวยนะครับ
สวยครับ
นี่เดี๋ยวเรา จะแลกกันนะครับ ผู้โชคดีก็มี เนื้อทองแดงเลข 22 ในกล่องมีข้อความว่าสามารถแลกรับทองคำได้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ตามกติกาเป็นของแท้ของจริงนะครับ แล้วก็ ที่ผมนี้ก็เป็นปิดตาทองคำอุดผงเลข 4 นะครับ ก็ตามกติกาก็ ทุกองค์ที่ลุ้นทองคำที่ได้จัดสร้างนะครับ มั่นใจได้แน่นอนนะครับ ว่าสามารถ แลกได้ตลอดเวลาไม่มีวันหมดอายุนะครับ สามารถแลกได้ตลอดลุ้นได้ตลอดนะครับ ก็ถ้าท่านพบ รุ่นที่เราได้จัดสร้างเมื่อเวลาไหนนะครับ ก็สามารถนำมายืนยัน และสามารถนำมาแลกเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลานะครับก็วันนี้ก็ขอมอบให้ผู้โชคดีแลกเปลี่ยนแลกกันเลยครับ นี่ก็ยินดีด้วยนะครับ อันนี้มอบให้พี่เลยผู้โชคดีถ่ายภาพไปหน่อยครับ โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้ก็ส่งมอบให้กับผู้โชคดีเป็นเรียบร้อยอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมบุญที่มีวัตถุมงคลแลกเปลี่ยนมีวัตถุมงคลเป็นสิ่งตอบแทนด้วยกันนะครับวัตถุมงคลทุกรุ่นที่ได้จัดสร้างได้ลุ้นเท่าเทียม และได้ลุ้น ไม่มีวันหมดอายุแน่นอนนะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามจับจองกันนะครับก็ขอให้โชคดีของท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ